สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกตำนานชีวิตเจ้าพ่อเพลงเพื่อชีวิตอีกคน เขาคือพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ ที่นี่ช่องเมธีจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของชาย ผู้ใช้เสียงและกีตาร์กรีดลงบนบาดแผลของสังคม ชายผู้ที่ชื่อว่า พงษ์สิทธิ์ คำภีร์ เรื่องมันเริ่มจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่จังหวัดหนองคาย ชีวิตวัยเด็กของหนองคายคนนี้ผูกพันกับลูกฟุตบอลและเสียงดนตรี มันคือความบ้าคลั่งสองอย่างที่หล่อหลอมจิตวิญญาณ เส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลังจากจบม.ต้นจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ความฝันแรกของพงษ์สิทธิ์คือ วิทยาลัยเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้น วันประกาศผล ชื่อของเขาไม่มี เด็กหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยไฟคนนี้ไม่ยอมเสียเวลา เขาเลือกเข้าโรงเรียนช่างกลภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีต่อมาเดิมพันครั้งใหญ่ เขาสอบใหม่ที่ไทยเยอรมันขอนแก่นอีกครั้ง และเขาก็ทำได้ ช่วงชีวิตในรั้ววิทยาลัยไม่ใช่แค่การเรียนช่างกล แต่คือการปลุกปีศาจแห่งดนตรี พงษ์สิทธิ์คว้ากีตาร์แต่งเพลงไม่หยุดหย่อน ความบ้าคลั่งนี้พาเขาไปร่วมวงรุ่นพี่ชื่อ รีไทในตำแหน่งมือกีตาร์ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการได้เล่นเป็นวงเปิดให้วงคาราวาน และพงษ์เทพกระดลชำนาญ เขาได้รู้จักกับหงาคาราวาน ผู้เป็นเสมือนครูและพิมพ์เขียวทางดนตรีของเขาตลอดมา เข้าเมืองกรุงสู่การเป็นตำนาน เมื่อจบปวชช่างกลโรงงาน พงษ์สิทธิ์ทิ้งทุกอย่างมุ่งหน้าสู่กรุงเทพ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความฝันและความโหดร้าย เขาไปพักอยู่กับสุรพิน และปราโมทม่วงไหมทอง สมาชิกวงซูซูในอนาคต ความฝันของเขาคือนักดนตรีเต็มตัว หงา สุรชัย จันทิมาธรและเล็กปรีชา ชนะภัย สองยอดคนคือพี่เลี้ยงคือที่ปรึกษาคือแสงนำทาง ช่วงแรกเขาเป็นมือกีตาร์ backup ให้กับวงคาราวาน จนกระทั่งพศ 2530 อัลบั้มแรกถึงเพื่อนออกมาภายใต้การดูแลของ Buffalo Head ที่มีสมาชิกวงคาราบาวคอยหนุนหลัง มันไม่ใช่ความสำเร็จที่ถล่มทลาย แต่เพลงถึงเพื่อนและเรียนและงาน มันได้ฝังตัวอยู่ในวิทยุและใจคนฟัง มันคือหมัดแรกที่ตำนานซัดออกไป
เสือตัวที่ 11 คัมภีร์ผู้ยิ่งใหญ่ พศ 2533 คือปีที่พงษ์สิทธิ์ คำภีร์ สู่ปรากฏการณ์อัลบั้มเสือตัวที่ 11 ภายใต้ค่ายรถไฟดนตรี เพลงตลอดเวลาถูกปล่อยออกมา แล้วมันก็กวาดทุกหัวใจ อัลบั้มต่อมาบันทึกการเดินทาง แม้จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลง ตะวันชิงพลบ ต้องถอดออก แล้วใส่โรงเรียนของหนูเข้ามาแทน แต่เพลงอย่างคิดถึง ไทโศก ผีโรงเย็น และแม่ มันสะเทือนวงการ แฟนเพลงรู้จักเขามากขึ้น เขาคือคำภีร์ ตามที่เขาเรียกตัวเองในทุกอัลบั้ม
อัลบั้มที่สุดยอดที่สุด สุดใจ ไถ่เธอขึ้นมา เสมอ และมาตามสัญญา ที่ได้เล็กคาราบาวมาร่วมร้อง ทุกเพลงคือ masterpiece ความนิยมของเขาพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด เขาได้รับฉายาว่าตำนานเพลงเพื่อชีวิตรุ่นที่ 3 ต่อจากคาราวานและคาราบาว หรือที่ทุกคนเรียกเขาว่าเจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต เขาคืออลสินที่มีโทนเสียงไพเราะ มีลูกคอกังวานเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ เพลงช้าของเขาบาดลึกถึงความรักความเหงา เพลงเร็วของเขาโคตรมัน อย่างหนุ่มน้อย ยอดชาย นักแสวงหา แก่เพื่อนฉัน บนเวทีเดือด คอนเสิร์ตคัมภีร์ หลังจากมาอยู่กับรถไฟดนตรี ชีวิตบนเวทีของเขาก็ไม่เคยหยุดนิ่ง พ.ศ. 2532 คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก ปิดเปิดสัญญา ณ ดาดฟ้าลานจอดรถฟอร์จูนทาวน์ พ.ศ. 2531 ก่อนหน้านั้นเขาผนึกกำลังกับหงาคาราวานในอะคูสติกคอนเสิร์ตนี้ไม่เหงา พ.ศ. 2533 คอนเสิร์ต Unplugged ร่วมกับเล็กคาราบาว พ.ศ. 2534 ย้ายค่ายไป M Square ออกอัลบั้มเราจะกลับมาและจัดอะคูสติกคอนเสิร์ตดนตรีกลางแจ้ง ผ้าแดงและคัมภีร์ สามตำนานเพื่อชีวิตทั้งหงาและเล็ก มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ พ.ศ. 2541 ตำนานบรรจบกัน คอนเสิร์ตสามตำนานเพื่อชีวิต พงษ์สิทธิ์ได้ร่วมเวทีกับแอ๊ดคาราบาวและหงาคาราวาน โดยมีวง BSO บรรเลงคลอ นี่คือรอยต่อสำคัญของเพลงเพื่อชีวิต พ.ศ. 2545 ในโอกาส 15 ปีคัมภีร์เต็มขั้น เขาจัดทำโครงการห้องสมุดคัมภีร์เพื่อเด็กในชนบท เขาคืนสู่สังคม พ.ศ. 2549 ย้ายค่ายสู่ Warner Music Thailand ออกอัลบั้มบันทึกคนบนถนน และคอนเสิร์ต 19 เข้า 20 เสือออกลาย มันคือการก้าวสู่ทศวรรษที่ 2 อย่างยิ่งใหญ่ มีหงา เล็ก อาจารย์ธนิต และฝน ธนสุน เป็นแขกรับเชิญ พ.ศ. 2541 คอนเสิร์ตฮักเสี่ยว ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ระเบิด ปามี่และอพาร์ตเมนต์คุณป้าก็มาร่วมเวที พ.ศ. 2553 คอนเสิร์ตอยู่อย่างสิงห์ ธันเดอร์โดมแทบแตก ชาตรี คงสุวรรณ ณัฐฐาวีรนุช ทองมี และลูกชายของ พ.ต.อ. สมเพียร เอกสมญา ก็ร่วมเป็นเกียรติ พ.ศ.
2511 คอนเสิร์ตสิงหา present พงษ์สิทธิ์คำภีร์ Live by Request at Saxophone จัดที่รักจัดที่ผูกพัน จำกัดแค่ 100 คน เพื่อให้เขาและแฟนเพลงสื่อสารกันได้อย่างดุดันและใกล้ชิด สดตามคำขอให้แฟนเพลงขอเพลงและขึ้นมาร่วมแจม นี่มันโคตรจริงใจ พ.ศ. 2512 อัลบั้ม 25 ปีมีหวัง และทัวร์คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หัวใจเพื่อชีวิต 25 ปีพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ รักกันตลอดเวลา ทัวร์ 7 จังหวัดทั่วประเทศ แต่ที่เมืองทองธานีในการแสดงครั้งสุดท้ายเกิดเรื่องไม่คาดฝัน มีการปะทะและทำร้ายร่างกายกัน คอนเสิร์ตต้องยุติกลางคัน ความเจ็บปวดนี้มันคือบาดแผล 31 มีนาคม พ.ศ. 2556 เขาจัดแสดงต่อจนจบที่อินโดร์สเตเดียมหัวหมาก มันคือการปิดฉาก 25 ปีอย่างสมบูรณ์ มีหงา เล็ก และแป้อารักษ์ มาร่วมเป็นพยานแห่งชัยชนะ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2556 ปลั๊กหลุด 2 ตอนเสียบปลั๊ก ร่วมกับเล็กคาราบาว จำกัดแค่ 600 คน เพื่อความโคตรใกล้ชิด ฉลองครบรอบ 20 ปีอัลบั้มปลั๊กหลุด 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 คอนเสิร์ตคัมภีร์เพลงรักที่ไบเทคบางนา เจ้าพ่อเพลงรักเพื่อชีวิต รวบรวมเพลงรักทุกสถานะมากล่อมใจ มีลิเดีย ศรัณรัตน์ ทองมี และสแตมป์ อภิวัฒน์เจริญ มาเติมความหวาน นี่คือมุมที่อ่อนโยนแต่แข็งแกร่งของชายที่ชื่อว่า พงษ์สิทธิ์ คำภีร์ ถ้าหากท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมธีกันด้วย ช่องจะอยู่รอดก็ยอดติดตามกับยอดชมนี่แหละครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.